กำลังมาครับขบวนรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีลม กำลังเข้าออกในชานชาลาที่สามสถานีสะพานตากสินครับ ก็ปกติช่วงเช้า ผมไทยรถไฟฟ้า บี ที เอส ตามปกติที่สถานีสะพานตากสินครับก็วันนี้ผม หยุดครับก็นานเยอะเท่าไหร่ครับวันนี้นานน้อยครับ E M U ขีด V สอง หนึ่งแปดสี่เจ็ดครับ
ปลายทางบางหว้า Attention please. This train is for
ก็แนะนำอยู่ครับ ก็วันจันทร์ถึงศุกร์คนเยอะเท่าไหร่ครับ วันนี้วันที่สี่แล้ว ก็แนะนำเลยครับ หน้าหน้าขบวนหน้าหลายขบวนนี่ครับ ขบวนเยอะครับ ที่ไปถึงแม่น้ำใหม่ มาแล้วโอ้รถไฟฟ้าครับ กำลังเข้าหลีกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เอ็ม ยู ขีด เอ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์สามครับ ก็ ถ้าคนเยอะๆนิดหน่อยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ผู้ผู้สารเยอะครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
ผู้โดยสารเยอะมากครับ กำลังขี่โค้งครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้า บี ที เอส Passengers are reminded.
E M U ขีด วี หนึ่ง วี หนึ่ง วี สองครับ แต่คนละรุ่นกันครับ วี สองหมายเลขหนึ่งเก้าสี่หนึ่งครับ โอ้ไฟโฆษณาเหมือนเดิมครับ แบบนี้ไง
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ Attention please. This train is for National Stadium.
ก็ตัวรถมีหลายขบวนครับ บริษัทคุณเรียบร้อยครับก็ปิดประตู กำลังตีโค้งครับ
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณ
E M U ขีด B สาม
Attention. The next train is for Bang Wa. Passengers please queue up in the purple zone.
โอ้ปิดแจครับ ครับปิดแจครับ หนึ่งแปดเก้าสี่ครับ นี่ไปสนามใหม่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
เหมือนจะใช้เหมือนนมสดเลยครับ
Attention please. This train is for บางหว้า
สวยมากเลยครับ นี่ไปโฆษณาใหม่ครับ กำลังเข้าลิงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ มาแล้ว
Attention please.
M
The next train is for Bang Wa.
U ขีด
Passengers please queue up in the purple zone.
B สอง B สองมีดูครับ เออป้ายโฆษณาเหมือนเดิมครับ หนึ่งแปดสี่สองครับ E M U ขีด
ผู้โดยสารโปรดทราบ
B สองครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
โอ้ป้ายโฆษณาเหมือนเดิมครับ
Attention please. This train is for บางหว้า
ก็ ป้ายโฆษณาเหมือนเดิมหลายหลายครั้งครับ ที่มาบ่อยที่สถานีสะพานตากสินครับ ออกแล้ว
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
กำลังเข้าลิฟต์ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
Attention please. This train is for บางหว้า ผู้โดยสารโปรดทราบ รถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ ผู้โดยสารที่ประสงค์
E M U ขีด บี สาม หนึ่งเก้าแปดหกครับ ที่ไปคุณนาครับ ในไทยเมืองก็แข่งครับ ไปคุณนาใหม่ครับ
ดีใจค่ะก็ดีใจ น้องทองก็พาไปไกลที่คิดมากๆเลยนะคะตอนแรกก็กังวลว่าคนจะชอบไหมน้องทองประกายอะไรเงี้ยพอ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
โอ้โห ผู้สันเจ็บมากครับ มีป้ายโฆษณาข้างในครับ
ทองพามาจาก
Attention please. This train is for National Stadium.
ก็แน่นมากครับ ผู้โดยสารเยอะ ตัวนั้นครับ
เรื่องของช่าง มีคนที่
ก็
ผมถามเขาแล้วว่า ผมเชียร์เชลซีผมบอกเฮ้ยแต่ไม่ดังนะ เขาก็บอกว่า
ก็ใกล้แปดโมงสิบนาทีครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
กำลังตีโค้งครับ
สถานีกลางทางที่น่าไว้วางใจ
E M U ขีด เอ สอง หนึ่งสามหกห้าครับ กูป้ายโฆษณาสีส้มครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ที่แน่นเหมือนกันครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ Attention please. This train is for National Stadium.
ก็ขบวนนี้ของของเราก่อนก่อนรถขบวนนี้เอ้ยขบวนไปทางหวังว่ากำลังเข้าสู่สถานีสะพานตากสินครับ
สาวๆรู้ไหมไลฟ์สไตล์คนเมืองอย่างเราทำให้ผิวสิ
ต่อไป
ยู วี Defender Invisible Weakness จาก L'Oreal Paris เนื้อบางเบา เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกช่วยป้องกันจุดด่างดำจากแดดและริ้วรอยลองดูว่าผิวจะเป็นอย่างไรหากไม่ใช้กันแดด ยู วี Defender L'Oreal Paris เพราะเราคู่ควร
กำลังตีโค้งครับ
ที่สีม่วง
E M U ขีดเอ
Attention please.
หนึ่ง
The next train is for บางหว้า Passengers please queue up in the purple zone.
หนึ่งหนึ่งสี่สองครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
โอ้ตอนนี้
Attention please. This train is for บางหว้า
โอ้โหแต่ ก็วันนี้ผมหยุดครับ ก็ผมไป รถไฟฟ้า บี ที เอส ตามปกติครับ แล้วก็ตอนเที่ยงไปครับ มาแล้ว กำลังเข้าหลีกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีม่วง
เอ็ม ยู ผิด เอหนึ่ง
Attention please. The next train is for บางหว้า Passengers please queue up in the purple zone.
ก็ ตอนนี้มีหลาย ขบวนครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
โอ้ที่ ที่ป้ายโฆษณา
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
ขอบคุณสายรถไฟฟ้าครับ
Attention please. This train is for บางหว้า ผู้โดยสารโปรดทราบ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณปิดประตู
โอ้นั่นนะดู
กรุณาหยุดเพื่อรอการควบคุมควันและเมื่อได้ยินเสียงจอดรถดังชะลอ Attention please.
ติดตู้เรียบร้อยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้
เอ
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว Attention please. The next train is for National Stadium.
กำลังเข้าลิงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
Passengers please queue up in the green zone.
อี เอ็ม ยู ขีด เอ หนึ่งเหมือนกันครับ ไปแล้ว สวงเลย E M U ขีด เอ หนึ่ง ไปถึงนะสีม่วงครับ หนึ่งหนึ่งสี่สามครับ
Usulubu
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ผู้ผู้สัน
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
แน่นครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
ก็ตอนนี้ผู้โดยสารเยอะครับ
แอล จี Soft
มีคนทำไม่ทัน
ของเครื่องใช้ไฟฟ้าระดับพรีเมียมจาก แอล จี และง่ายๆใกล้มาก
ก็แล้ว เดี๋ยวขอ เทนั้นก่อนครับ เออโอ้เสียงล้อหลังดังมาก กำลังตีโค้งครับ